สวัสดีครับพบกับผมบ่าวสกลคนสว่างครับผม แรงงานไทยในไต้หวันครับมื้อนี้ก็ เป็นมื้อที่ อ่าพี่น้องแรงงานไทยนะครับโรงงานที่ผมเห็นนะครับรอคอยนะครับก็คือ วันเงินเดือนออกพี่น้องนะครับมื้อนี้วันที่สิบนะครับผม มื้อนี้เงิน เดือนออกมื้อนี้นะครับ ตื่นแต่เช้านะครับบ่าวสกลก็ได้ อาทิตย์นี้เวียนทำความสะอาดนะครับ กะอ่ะมื้อนี้ผมจะมาเล่า ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่ผมลงปลาเบียร์กับไทยนะครับ อ่ากะจะมาเล่าลำดับขั้นตอนนะครับกะสรุปตอนนี้ยังบ่ได้กลับนะครับเพราะหยังอ่าเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ตอนนี้ปลาเบียร์นะครับ หลังจากที่แจ้งนายจ้างไปแล้วครับ ล่ามมาหับออกไปอยู่ข้างนอกนะครับผมหับไปอยู่ข้างนอกแล้ว กะรอคือมันมีขั้นตอนนะครับต้องมายกเลิกสัญญานะครับยกเลิกสัญญา แล้วก็มาเคลียร์เงิน ต่างๆที่เห็นไว้ ก็น่าจะมามื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้เงินเดือนออกนะครับ บ่ได้กลับเลยนะครับเห็นหลายๆท่านที่ขอกลับ บ่มีใครที่สิได้กลับเลยมันต้องมา ไป นอนอยู่บ้านหลังนึงนะครับเดี๋ยวบ้านหลังนี้ เดี๋ยวผมจะ ให้เบิ่งว่าเป็นแบบใดเดี๋ยวรอ ให้ ให้ปลาเพิ่นเมื่อไทยก่อนนะครับเพิ่นได้ส่งคลิปมาให้เบิ่งเป็นอีกมุมนึงนะครับที่ผมว่าทุกคนยังบ่เคยเห็นนะครับ อ่าเดี๋ยวรอปลาเบียร์กลับไทยเดี๋ยวผมจะเอาคลิปให้เบิ่งนะครับว่า ไปนอนอยู่ว่างใดนะครับ อ่าก็ ต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับผมมีหน้าที่ภาระ ต่างกันนะครับปลาเบียร์ที่เพิ่นกลับไปเพิ่นก็บ่แม่นมีแค่สาเหตุเดียวที่ปวดหลังนะครับเพิ่นก็มี อีกสาเหตุอยู่นะครับผมมี ลำดับความสัมพันธ์อีกอยู่นะครับทางบ้าน ให้กลับนะครับผม ก็บ่สามารถเปิดเผยได้นะครับโอเคครับอ่ามื้อนี้ก็เงินเดือนออกพี่น้องเงินเดือนออกจักสิได้เท่าไหร่ นะครับจักสิได้เท่าไหร่เอาถ้าใครอยากเห็นเงินเดือนเดือนที่สามของบ่าวสกลนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยเด้อพี่น้องนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่ คนเก่าว่าฮักหลายที่สุด นะครับระหว่างเดือนแรกกับเดือนสองเขาว่าเดือนที่สามนี่ ฮักหลายกว่าทุกเดือนนะครับจะฮักอย่างแน่นะครับถ้าใครอยากรู้อยากชมนะครับเดี๋ยวบ่าวสกลสิลงคลิปให้เบิ่งนะครับว่า ฮักเกี่ยวกับอย่างแน่เดือนที่สามนะครับแต่ว่าผมบอกเลยเดือนนี้ ได้น้อยสุดนะครับเพราะว่าหยุดทุกอาทิตย์นะครับ บ่คือเดือนแรกมาที่แรกบ่กล้าหยุดนะครับมาใหม่บ่กล้าหยุดนะครับแต่ว่า ตอนนี้เพิ่นสิเอาเพิ่นสิมาถามวันพุธ พุธพฤหัสเพิ่นสิมาถามว่าวันเสาร์กับอาทิตย์นี่ จะเฮ็ดงานมื้อใดนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับมาแรกๆนี่ เลิกห้าทุ่มยี่สิบนะครับสี่ทุ่มห้าสิบแต่ตอนนี้ปรับเปลี่ยนเวลานะครับบางคนเลิกห้าโมง บางคนได้เลิกสองทุ่มสี่สิบแต่บ่าวสกลยังได้เลิกอยู่ สามทุ่ม สิบนาทีนะครับอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับผมนะครับสำหรับบ่าวสกลก็สิสู้ต่อไปนะครับอ่าอย่าลืมนะครับอ่ากดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์คลิปบ่าวสกลออกไปนะครับถ้าใครอยากเบิ่งเรื่องราวของเงินเดือนเดือนนี้บ่าวสกลสิได้เท่าใดถึกหักไกลปานใดนะครับ มารอชมกันครับ สวัสดีครับ